ตอนที่ 3 การเตรียมสารละลาย buffer ในตอนที่ 3 นะคะ จะมีสารละลาย buffer ทั้งหมด 3 คู่นะคะ จะมีค่า pH ที่กำหนดให้ 3 ค่า ก็คือ 7.54 4.14 แล้วก็ pH 8.85 นะคะ ในการทดลองนี้นักศึกษาจะไม่ต้องเตรียมทั้งหมด 3 pH นะคะ จะไม่ต้องเตรียมทั้งหมด จะเตรียมแค่ 1 ค่าตามที่อาจารย์ผู้สอนในห้องนะคะกำหนดให้ว่ากลุ่มไหนเตรียมตัวไหนนะคะ ใน คลิปนี้นะคะจะสาธิตหรืออธิบายการเตรียม buffer คู่แรกนะคะก็คือคู่ของกรดอะซิติกแล้วก็เกลืออะซิเตตนะคะ ในการทดลองนะคะ นักศึกษาจะต้องคำนวณ การเตรียม buffer นะคะ โดยจะต้องดูว่าในห้องแลบนะคะ ที่จัดวางไว้ให้มีอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ ซึ่ง เป็นขวดวัดปริมาตรนะคะ ดูว่าห้องเราได้รับขวดขนาด 20 หรือ 25 มิลลิลิตรนะคะ ในการเตรียมสารละลายนะคะ ซึ่งอาจารย์จะแจ้งให้นักศึกษาทราบ หรือไม่งั้นก็จะดูที่ตรงโต๊ะวางอุปกรณ์นะคะ ว่าเราได้รับขวดขนาดเท่าใดนะคะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นขวดขนาด 25 มิลลิลิตรนะคะ เราจะเตรียม สารละลาย buffer pH 4.14 นะคะ ก็ จะต้องคำนวณว่าเราจะใช้กรดอะซิติก 0.1 โมลาร์นะคะ ปริมาตรเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะใช้ คู่กรดก็คือเกลือของกรดนี้ก็คือโซเดียมอะซิเตตปริมาตรเท่าไหร่นะคะ นักศึกษาต้องคำนวณแล้วก็ให้อาจารย์ผู้สอนในห้องนั้นนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องก่อนที่จะลงมือเตรียมจริงนะคะ อย่างเราคำนวณแล้วนะคะ เราได้ปริมาตรของ 0.1 โมลาร์กรดอะซิติก 5.0 มิลลิลิตรนะคะ ใช้เกลือ อีก 20 มิลลิลิตร ในการเตรียมนะคะ นักศึกษาจะเลือกปิเปตสารละลายที่มีปริมาตรน้อยกว่า 10 มิลลิลิตรนะคะ เพราะเราจะวัดปริมาตรของสารด้วยปิเปตขนาด 10 มิลลิลิตรนะคะ เราจะเลือกปิเปตตัวที่มีปริมาตรน้อยลงไปในขวดวัดปริมาตรนะคะ อันนี้คือปิเปตที่ผ่านการกลั้วล้างด้วยสารละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ จะไม่พูดถึงขั้นตอนการกลั้วปิเปตนะคะ ก็จะนำมาใช้ได้เลยนะคะ เพราะเราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะดูดสารละลายนะคะ ตัวที่มีปริมาตรน้อย อย่างเช่น ในการทดลอง ที่เราเตรียมนี้เราใช้ กรดอะซิติก 5.0 มิลลิลิตรนะคะอย่าลืมเช็คปลายนะคะก่อนปรับปริมาตรทุกครั้ง ปรับปริมาตรที่ท้องน้ำให้ตรงกับระดับสายตาของผู้ทดลองนะคะ หยุดให้ได้ตรงนะคะตาม ที่เราต้องการ ก็ถ่ายเทลงไปใน ขวดวัดปริมาตรนะคะ อย่าลืม เอียงแตะเพื่อเอาหยดสุดท้ายของสารละลายนะคะออก แล้วเราก็จะปรับปริมาตรให้ครบ 25 มิลลิลิตร ด้วยคู่กรดของเขาซึ่งก็คือเกลือโซเดียมอะซิเตตนะคะนักศึกษาก็กรอกเข้าไปได้เลยนะคะ ใช้คู่ของเขาปรับปริมาตรกรอกเข้าไปได้เลย กรอกเข้าไปให้เหลือต่ำกว่าขีดบอกปริมาตรสัก1 เซนติเมตรนะคะแล้วเราก็จะใช้หลอดหยดนะคะช่วยในการปรับปริมาตรให้ท้องน้ำ แตะที่ขีด บอกปริมาตรพอดีนะคะ อันนี้มันมีฟองเนาะ ตอนที่ดูปริมาตรมันจะ ดูไม่ชัดเจนเราจะต้องไล่ฟองอากาศออกนะคะ ท้องน้ำต้องแตะที่ขีดบอกปริมาตรพอดีและดูที่ระดับสายตานะคะ ปิดจุกนะคะขวดวัดปริมาตรบิดครึ่งรอบนะคะแล้วก็เขย่า ให้สารละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะโดย ความหงายในลักษณะนี้เราก็จะได้สารละลาย buffer pH ที่ต้องการนะคะเราจะไปตรวจสอบว่าสารละลาย buffer ที่เราเตรียมมีค่า pH ถูกต้องตามที่เราต้องการไหมนะคะ ให้เราเทสารละลาย buffer ที่ได้ใส่ในบีเกอร์สะอาดนะคะ บีเกอร์ขนาด100มิลลิลิตรนะคะ แล้วเราก็จะนำไปวัดค่า pH ด้วยเครื่อง pH meter นะคะที่วางอยู่ด้านข้างเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ถูกจุ่มอยู่ใน น้ำกลั่นนะคะเราก็ แค่ยกออกมาแล้วก็เช็ดโครบให้แห้งนะคะ แล้วเราก็จะจุ่มวัด สารละลาย buffer ที่เราเตรียมนะคะ รอจน ตัวเลขที่ หน้าปัดของ pH meter นิ่งนะคะเราก็จะจดค่า pH ที่เรา ได้นะคะ ก่อนที่จะเก็บหัววัดลงไปในขวดน้ำกลั่นนะคะอย่าลืมฉีดล้างก่อนนะคะ ฉีดล้างจนมั่นใจว่าสะอาดแล้วเราค่อยเก็บหัววัดลงไปในน้ำกลั่นนะคะก่อนนะคะเพื่อลดการปนเปื้อนของสารนะคะก็จะเป็นอันว่าเสร็จการทดลองตอนที่3นะคะ